สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาพบมาพ้อกับ Mon Channel อีกแล้วพี่น้องคะห่างหายไปหลายมื้อพี่น้อง กะห่างหายไปหลายมื้อกะมนกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยค่ะเด้อมื้อมามื้อบ่มาแน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อยากมื้อบ่พี่น้องคะ มื้อนี้มนกะสิพาพี่น้องมากินตำมาม่าพี่น้องตำมาม่าปลาแซลมอนเนาะค่ะพี่น้องคะเบิ่งแน่ค่ะ สุดยอดบ่พี่น้องพุ่น บ่แม่นตำหมาเด้อพี่น้องหมาอยู่ทางหลัง <laughs> ตำมาม่าแซลมอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งสิแซ่บบ่พี่น้อง จิ้ม อือหือแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้องเผ็ด อันนี้ก็สิเป็นผักกระจ่อนพี่น้องค่ะ ม่นตำซะเลยพี่น้องนี่ มึงเนี่ยค่ะ ตอนจังสีเลยพี่น้องจังสะใจ พี่น้องเออแล้วก็ตำใส่อันนั้นน้ำพี่น้อง ถั่วงอกลวกแล้วก็ผักคะน้าน้ำพี่น้องนี่ ผักคะน้าบ่หลายดอกพี่น้องค่ะ มามาพี่น้องค่ะ สมๆปากพี่น้องส่วงนี่ อุ้ยเป่า <laughs> แซ่บเนี่ย เผ็ด แซลมอน ลูกสาวข่อย นั่งดีๆได้อลูก มะละ อืม มะละจีนพี่น้อง มันก็บ่ค่อยขมคือมะระขี้นกดอกพี่น้องคะ แน่นๆ หลงเป่าไปสองเทื่อละพี่น้อง <laughs> ใจตะเกียบ นึกว่ามันกินก๋วยเตี๋ยว เวลานั่งดีๆแล้วลูก อืม อากาศบ่ค่อยหนาวค่ะมื้อนี้ <laughs> เน้นๆเลยค่ะ แซ่บไหมพี่น้อง คืออยากแต่แนวส้มๆได้พี่น้องช่วงนี้ อืม ทั้งกินทั้งห่องเนาะท้องก็ได้ อืมสุดยอดเนี่ยพี่น้อง นก นกยักษ์บิน ย่านมันลงกินไก่ข่อยเด้ <coughs> เหยี่ยวน่ะนะพี่น้อง มันสิบินเซินมันเห็นไก่เห็นกาเห็นสัตว์อยู่ทั้งลุ่มนะพี่น้อง มันสิบินอยู่ทั้งเทิงวนมันเห็นไก่ข่อยเด้อค่ะ กินเสร็จแล้วต้องไปปิดคอกไว้ อืม ผักนี่อยากให้กรอบให้เขียวนี่แช่น้ำเกลือก่อนเด้อพี่น้องค่ะ <coughs> เฮาล้างล้างล้างแล้วแช่น้ำเกลือนำแล้วก็เวลาลวกใส่เกลือนำจักหน่อยแล้วก็นอกน้ำเย็นพี่น้อง แซลมอนสดเนี่ย ซื้อมาแต่อัน ร้านเอเชียนเมื่อนะ อืม อืม บ่ถนัดคือใส่มือพี่น้องจ๋า นี่แซลมอน หอนอยู่ทั้งลุ่มพี่ อ๋อ <laughs> โอ้ยบ่ถนัดคือใส่มือพี่น้องจ๋า อืม เผ็ดแฮงพี่น้องเอ้ย Thanksgiving สิผ่านไปแล้วได้พี่น้อง คริสต์มาสได้บัดนี้สิมาอืม คริสต์มาส ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์มาฆะวิสาขะเข้าพรรษา <laughs> ออกพรรษาอีก เวียนอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ผ่านไปแล้วเร็วแต่ละปีพี่น้องจ้า อืม สาวข่อยหาหมองนอน อย่ามาหายเด้อ คือคือ อืม หอมเปรย์ ผักชีใบเลื่อยพี่น้อง หอมหอม อืม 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 พี่น้องเลย หอยเพชร อืม อืม สุดยอด สุดยอดที่สะเกตกันทะลัก <laughs> กันทะลักบ้านข่อย ศรีสะเกษบ้านฉัน เอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ม่วนกะสีไดล่าพี่น้องไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Mon Channel ด้วยค่ะเด้อพี่น้องคะแล้วก็ อย่าขามโฆษณาด้วยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> แล้วก็เบิ่งคลิปให้จบด้วยค่ะพี่น้อง เอาละค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ